สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำเมนูขนมทับทิมโบราณกะทิสดเอาไว้ทานคลายร้อนกันนะคะ เมนูนี้ทำง่ายวัตถุดิบไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมน้ำเชื่อมกันไว้ก่อนนะคะ ใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด 300 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำสะอาด 150 ml ใบเตย 2-3 ใบนะคะ จากนี้ก็เปิดแก๊สค่ะ เคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนจนน้ำตาลละลายค่ะ ก็ต้มแค่พอน้ำเชื่อมเดือดแล้วก็ใบเตยส่งกลิ่นหอมนะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็มาทำน้ำกะทิสำหรับราดขนมกันนะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นหัวกะทิตาอร่อยดีอีกเช่นเคยค่ะ ก็ใช้เป็นกะทิอบควันเทียนสำเร็จรูปค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ต้องเสียเวลามาอบควันเทียนเองค่ะ ตัวกะทิเขาก็จะมีความหอมนะคะทำให้ขนมของเราน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ก็ใช้ทั้งหมด 250 ml นะคะ นี่นะคะ ตัวกล่องเขาก็จะมีฝาเกลียวเปิดปิดนะคะ ใช้งานได้สะดวกค่ะ หลังจากเปิดแล้วก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ถึง 7 วันเลยค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปสักครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้กะทิของเราออกรสเค็มสักหน่อยค่ะ ก็ตั้งไฟเอาแค่พอกะทิเดือดก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนี้ก็วางพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งทับทิมกันค่ะ ก็ใช้แป้งมันทั้งหมด 300 กรัมนะคะ ผสมน้ำประมาณ 250 ml ค่ะ ค่อยๆใส่ค่อยๆผสมไปนะคะ จนตัวแป้งของเราละลายดีค่ะ เมื่อตัวแป้งมันเราโดนน้ำนะคะ เขาก็จะออกแข็งๆคนยากสักหน่อยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ ก็ค่อยๆผสมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ตัวแป้งเขาก็จะเหลวแล้วก็จะคนง่ายขึ้นค่ะ นี่นะคะ ลักษณะตัวแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาเทใส่ตะกร้าที่มีรูแบบนี้นะคะ ก็รองด้วยกระดาษอเนกประสงค์หลายๆชั้นนะคะ เขาจะช่วยดูดซับให้ตัวแป้งของเราแห้งเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็วางทับด้วยผ้าขาวบางอีก1ชั้นนะคะ ทบหนาๆเลยค่ะ จากนี้ก็เทตัวแป้งใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้สัก 10 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวทิชชู่แล้วก็ตัวผ้าขาวบางดึงน้ำออกจากตัวแป้งของเรานะคะ จากนี้เราก็จะใส่สีแดงผสมอาหารลงไปค่ะ ก็ป้ายให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ 10-15 นาทีค่ะ ตัวหน้าขนมของเราก็จะแห้งแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยแป้งมันสำปะหลังทับลงไปอีกทีนึงนะคะ ตัวแป้งของเราจะได้แห้งได้ดีๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำออกจากผ้าขาวบางได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวแป้งของเราก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยแป้งมันทับลงไปอีกทีนึงค่ะ จะได้ตัดได้ง่ายๆนะคะ ก็แนะนำให้โรยแป้งมันที่เขียงด้วยนะคะ ตัวแป้งของเราจะได้ไม่ติดกับเขียงนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำด้วยความเบามือนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งขนมของเราแตกออกจากกันค่ะ ได้แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงนะคะ ให้ขนาดเท่าๆกับเม็ดทับทิมของจริงค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ
ของหวานกะแซบเด้อ เมืองไทย ขายทั่วโลกชื่อเสียงดัง
เสร็จแล้วก็โรยด้วยแป้งมันทับลงไปอีกรอบค่ะ เพื่อไม่ให้เม็ดทับทิมของเราติดกันนะคะ ก็หั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ และเมื่อน้ำเชื่อมของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะ ก็ใส่ขนุนหั่นซีกลงไปค่ะ ปริมาณก็ตามชอบได้เลยนะคะ ยิ่งเยอะน้ำเชื่อมของเราก็จะยิ่งหอมอร่อยค่ะ ต่อมาเราก็มาต้มตัวเม็ดทับทิมกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ทยอยใส่เม็ดทับทิมลงไปค่ะ
เรามารำวงรำวงอร่อยดี
ก็คนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดทับทิมของเราสุกติดกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มต่อจนเม็ดทับทิมของเราลอยตัวขึ้นมาค่ะ โดยเราจะต้มให้ตัวเม็ดทับทิมลอยตัวอยู่ในน้ำประมาณ 2 นาทีนะคะ ตัวแป้งของเราจะได้สุกดีๆค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะช้อนขึ้นมาแล้วก็นำไปพักไว้ในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มที่เหลือต่อให้หมดนะคะ และเมื่อต้มหมดแล้วเราก็จะสะเด็ดน้ำขึ้นมาค่ะ โดยเราจะนำไปแช่ในน้ำเชื่อมไว้นะคะ ตัวเม็ดทับทิมของเราจะได้ไม่อืดค่ะ
อร่อยดี กะทิไทย ใครใครก็ชอบ ข้าวลอดซอง กล้วยบวชชี ของหวาน
ก็คลุกเคล้าให้โดนน้ำเชื่อมให้ทั่วนะคะ ตัวน้ำเชื่อมเขาก็จะไปรัดตัวเม็ดแป้งไว้ค่ะ ไม่วันนี้นะคะ เราก็จะทานคู่กับน้ำเชื่อมขนุนนะคะ แล้วก็กะทิอบควันเทียน แล้วก็น้ำแข็งค่ะ
เรามารำวงรำวงอร่อยดี อร่อยดี เรามารำวงรำวงอร่อยดี
เสร็จแล้วเราก็จะราดด้วยกะทิอบควันเทียนตาอร่อยดีที่เราเตรียมไว้นะคะ ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็น่าทานมากๆเลยค่ะ สำหรับรสชาติขนมของเรานะคะ ตัวเม็ดทับทิมเขาก็จะมีความหนึบหนับค่ะ ทานคู่กับน้ำเชื่อมขนุนหอมๆ พร้อมกับกลิ่นกะทิอบควันเทียนนะคะ ก็อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปทั่วโลกชื่อเสียงดังไกล